เชิญครับผม วิ่งโอ้ มาแล้วจ้ากูมาแล้ว เกมนี้เป็นการมิติสอดนวด เราทำพลังให้ได้ เลี้ยวซ้าย go ฟิว โอ้เต่ากระดองเลย แม่เหล็ก แบบเราทำเกม แล้ว ตัวนี้เดินแล้วไปเลย เดี๋ยวก่อนนะครับโหมดนี้มีมอเตอร์ไซค์ ฟิวโดนกับขวัญ ผ่านจริงๆเลยครับ ใส่กรอบป้องกัน โอ้ยอีบ้า ใครบอกว่ามันอยู่แถวนี้วะ เล่นเก่งเลย เลือกทางนี้ก่อนนะครับเพราะว่าทางอื่นหู เส้นยาว ยาวมากเส้นทางยาว ยาวไกลแสนไกลที่เราได้เจอกัน ฉันทุกวัน ให้เราได้เพชรสกอร์แล้วครับ แล้วผมก็เล่นมานานด้วยแต่เกมเนี้ยอยู่ขั้วคนไทยและอังกฤษ มาเลยนะครับ ประเทศอื่นเล่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ประเทศไทยเล่นได้ใช่ไหมครับ นั้น โอ้ ไอ้ไดโนเสาร์ฟักไข่เหรอ ว้ายไข่ใหญ่มาก อันนี้ไข่โคตรใหญ่ว้าว เอาแล้วจ้า พอมันแบบสโลว์ขึ้นอ่ะ วิ่ง วิ่งมาแล้ว ลุย ดูก่อนนะครับว่าไอ้เจ้ากับดักตัวเนี้ย เราจะจับมันได้หรือเปล่ามวยในโหมดขี่จักรยาน ตอนนี้เราให้เราสกอร์ถึง 1,000 ก่อน เว้อ โอ้ยไดโนเสาร์มาจากไหนวะเนี่ย วิ่ง เว็บปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะถ้าไม่เอาว้าวสกอร์ไม่ถึงครับ อันไหนน่าจะเป็นนั่นแหละ อันไหนน่าจะเป็นอันนั้นนะ เราจะได้จักรยานอันเลเวล10นะ ฮะ ขอดูตัวเราก่อน จิงเกอร์ วิวจิงเกอร์ทำได้ทุกอย่างฮะ